สวัสดีครับทุกคน
มาทางนี้เจ๊เจ๊
วันนี้เราก็อ่าเราอยู่กับกับอ่าอ่าไอโนนี่ครับใน map doors เหมือนเดิมนั่นเองนะครับ วันนี้ผมอัพคลิปเร็วไหมเราจะไปกันแบบสี่คนนะครับ เพราะไอ้นี่มันเล่นไม่เป็น เราต้องให้เพื่อนช่วยก่อนนะครับ เพราะผมก็เล่นไม่เป็นเหมือนกัน อ่าอ่าครับแต่หาหาห้องสี่คนก่อน <laughs> ก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวโอเคครับเราอยู่
อะไรเนี่ยเอ้ย
โอเค
เราต้องแบบ ไปเฮ็ดจังไงวะ
โอเค กดย่อกดย่อ
ตอบมันนี่
โอเคครับ เราเราเราเข้าแบบกันเลย อ่าฮะ ตามมาตามมาครับ คุณโนนี่คุณยังเล่นไม่เป็นนะครับ โอ้ฝนบ้านบ้านผมฝนตกแล้วเนี่ย บรรยากาศร่มรื่นเป็นใจอยู่นี่ม่านมันกู
สวยอยู่ใส
โอเคครับ เราตามเพื่อนไปครับ เดี๋ยวเราตามไม่ทันครับ เดี๋ยวเพื่อนไปไหนไม่รู้
เอ้างูหาย
โอ้ยโอ้ได้เพื่อนเนี่ยนะครับ
เอ้า
ตามไปตามไป
งาผีหัวมึงเลย
เราจะคนดูลิ้นชักแถวๆนี้ว่ามีของดีไหม กุญแจก็ยากขอไปใกล้ๆบ้านเก็บแล้ว โอเค เอา ไฟกันเมื่อกี้ไฟ
ไปเดินมูก่อน
โนโนโนรีบซ่อนตู้ซ่อนตู้โนซ่อนตู้ซ่อนตู้ กูบอกซ่อนตู้ โอเค
ตาย
ฮะ บอกควายกูบอกซ่อนตู้ ไปครับโรนี่ตายแล้ว โรนี่ตายแล้ว เรา โอเคเรา
กูเข้าไปได้ห้องแล้วกูไม่ตาย มา
โอเคครับ
มา วันนี้
โอเค อืมฮึ นี่เราก็ไปต่อเลย
จำทางเลยจำ
เอาละ เราก็จะ ฟาร์มเหรียญในแถวนี้ให้เหรียญเราเยอะๆเพื่ออะไรไม่รู้แต่ว่าเราควรจะเดินไปสำรวจแถวๆนี้ก่อน
ว่าแม่บอกเสือแดงแล้วบอกว่า
นอกว่าสัตว์ละ ไปปะ เสื้อแดงเขาเล่นเป็นไหมครับถ้ามึงเล่นไม่เป็นกูเตะมึงเลยนะครับ
มึงไปที่บอกเสือแดง
อุ้ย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  นัวกูถือยัง
หนีเจ๊มึงไปใส่
กูถือยังตีไม่รู้ โอ้อย่ามองตามันอย่ามองตามันอย่ามองตามันปักสัตว์กูบอกอย่ามองตามันควาย
ได้เอาใหม่
โอ้ได้ไฟแช็กโคตรดีเลยยัดมั่ม
เจ๊ อันของกูมันคือดวงตาไหมมันคืออย่าง
เอ่อไม่รู้กันปะ
มันคือดวงตาอันอยู่ข้างๆกู อันนี้
เอ่อไม่รู้กันว่ากูไม่ได้ใส่โทรศัพท์
เอาเสียงเกมกูหายเลย
แม่งมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ตายป่ะตายป่ะ
ว่าตาย
โอเคดี
กูตายก็ยังคืน
อุ้ย กูตายไอ้กูว่าตายกูว่าตายกูว่ากูว่ากูถือว่า
ไม่สู้หมอ
บ่บ่ ถือว่ากูถือว่า มึงตายบ่
เออ
ควาย ครับ โอเค รีบๆมาเร็ว
มันมาแล้ว
อะไรใครมา ลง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 
หนีเร็วๆมันมาแล้ว
โอเค ตัวนี้ที่ที่แอบเยอะอยู่นะครับเนี่ยถ้ามันมาก็คง เอารอดตัว
กูรู้สึกว่าปลอดภัยว่าแมว
รอดว่าสาระ ใครมันมาเคาะประตูวะ เจี๊ยตกใจหมดเอามาแล้วโน่มาแล้ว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  เร็วเร็วหาหมองซ่อนหาหมองซ่อน เร็วเร็ว เอาแล้ว โอ้นี่
กูตาย
ยังไง
กูตาย
บอก บอกคุย บอกบอกโน่นี่ตายอีกแล้ว โอ้นี่
กูตายรอบที่ล้านแล้ว
โอ้นี่ตายแล้ว อ่าฮะ โอเค เข้าไปเลย เรามีไฟแช็กอยู่ไม่ต้องกลัว โอ้ยทำไมมืดไปเนี่ย โอ้ยอีอี โนมาเอาไฟแช็กแล้วโนโนโนมาเอาไฟแช็ก อยู่ไหนล่ะ
อยู่ไหน
อยู่อยู่อยู่ห้องแรกแล้วขอมาเลย เร็วมาเอาไฟแช็ก นี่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 อยู่นี่นี่มาเอาไฟแช็กครับโนนี่เดี๋ยวไฟแช็ก
แต่
บักซัดอยู่ข้างล่างนี่ไหมที่กูเปิดเลยนี่ไหม นี่ไฟแช็กนี่อยู่นี่ เอาเอาเป้าเลย
ใส่ไฟแช็กกูหยิบมาได้อ๋อ
วายเอ้ยหยิบไฟแช็กก็ว่าเปลี่ยนเออ
เออหยิบละ เอาว่าว่า
โอ้ยปัญญาอ่อนโอ้ยเหี้ยตกใจปากกันนี่ โอเคครับ หาไปเรื่อยๆครับเอ้ยแต่ทำไมไฟ
โอ้ยไฟกระพริบ
ไฟไฟไฟ ไอ้เหี้ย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  ไอ้
กูตายอีกแล้วโคตรแม่งเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูไม่ตาย เอากูตาย กูตาย โอ้โห
เอาอีกตาหนึ่งจุกความมันติดฟอร์แมปอ่ะ
โอเค คงไม่มีอะไรแล้วแหละ
ไฟแช็ก
เดี๋ยวไปแยกก่อนไม่มี แต่ว่า
โอ้โอ้
ว่าแปลกๆว่ะนู่นเนาะ แต่
กูไม่รู้ว่ากูรีก่อน
อะไรของมึงเนี่ย ตามมาตามมา
เจ๊มึงอย่ากูยานได้เฮ้ย
ได้ยินเสียงปะ
มันมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว ย่างมาพี่ปอบ เดี๋ยวเดี๋ยวตามมา
กูไม่อยู่แล้วกูเสียวกูยาน
เร็วๆมามามาว่ามียังเกิดขึ้นหรอก ไอ้เหี้ยโอ้เหี้ยนัว ตามมาตามมาตามมากูรู้วิธีการเล่นมองดีๆเดี๋ยวครับตามมาครับ
เออมึงจะใส่
ไม่อยู่เนี่ยมันมืดมองไม่เห็นด้วยกัน ลองหาสวิตช์ซอยเนี่ยโน่ไอ้เดี๋ยวมองซับสวิตช์ โอเค ขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นโน่ต้องตั้งขึ้น สับสวิตช์นะครับ โน่โน่มาแล้ว มาแล้วโน่ รีซี่ซี่รีรีรี <laughs> ก็บอกว่ามันมาแล้ว
กูว่าตาย
โอเค
ออกไปเลยไป
ออกแล้วออกเลย หาหามันผ่านไปปุ๊บมึงออกมาเลย มายังเนี่ย โอเค
หัวใจกูเต้นกูเกือบตาย
โอ้โห
หมายถึงว่าหัวใจในตัวเกมไหมมันเต้นไหม
โอ้ไฟแช็กใส่แล้วไฟเอาไฟแช็กใส่แล้วมาไว้บนนี้วะ
ดีถ้ามันมากกูขอเตียงเด้อ
เดี๋ยวมันไม่มาหรอก หากุญแจมืออื่นไป
แม่ง เกลียดว่ะ เกลียดเกมผี ทุกเกมเลย
มาแล้ว จะได้ยินเสียงเนาะ
ขอหาแมง
<laughs> ไอ้เป็นยางเครื่องสั่นบนวะ
ผีตัว
ไปไป
ลูกเปิดก่อนนี้ย่านวะ
ตอนนี้ก็ตามไปนะครับ บอกเลยเลย ออกมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วเราไปหาซ่อนแล้ว
กูตายแม่งคุยยังมองซ่อนกู
<laughs> กูบอกว่าไปหาหมองซ่อน <laughs> ไอ้โดนไต่แล้ว โอเคเสาอัดคลิปแล้ว
มึงมันบักเชียยังมองซ่อนเด็กหน่อย